วันนี้เป็นวันพิเศษของเรา
เรามากันที่ Savelberg บรรยากาศหน้าร้านดูเรียบง่าย
เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า เรามาดูเมนูวันนี้กัน เมนูเขาก็มีหลากหลาย เสิร์ฟตามลำดับนี้เลย มาดูเมนูแรกกันจะสวยขนาดไหน
เรา
เมนูแรกมาเบาๆ แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลย ถัดมาอร่อยมากๆเลย แถมได้กลิ่นต้มยำกุ้งด้วย เป็นกลิ่นต้มยำกุ้งอยู่ที่หิน ต่อมาสีเขียวๆอันนี้กินไปแล้วสดชื่นจัง เข้าใจทำมากเลย ต่อมาพี่ๆเขาก็เสิร์ฟขนมปัง
มา
มาฟังเสียงกรุบกรอบกัน กรอบปะล่ะกรอบนอก นุ่มในด้วยล่ะ อร่อย อ่ะ ต่อมาเรามาเข้าสู่เมนูปกติกันดีกว่า ชิ้นใหญ่แบบนี้ร้องกรี๊ดเลยล่ะ อร่อยดีงามต่อไปเรามาดูเมนูอื่นๆ ตามลำดับกันดีกว่า มีการตกแต่งแบบสวยงาม อร่อย กินได้หมดทุกอย่างเลยเมนูถัดไปกันอันนี้ชอบความนัวรวมๆอร่อยดี
ดู
ต่อมานี่ก็ใช้ได้ ส่วนเมนูนี้แปลกดี เมนูนี้ดูเหมือนธรรมดา แต่กลิ่นนั้นหอมมาก หอมเนื้อสุดๆอ่ะถัดมาเรามาดู main course กันดีกว่า ถ่ายมาให้ดูตอนจังหวะเขากำลังราดซอส ต่อไปตอนนี้เราก็ใกล้จะจบคอร์สกันแล้วมาเสิร์ฟเมนูล้างปากตัดรสชาตินิดนึงก่อนไปของหวานของหวานมา
ก็
ก็มีการจัดเรียงอย่างตะมุตะมิ รสชาติก็ใช้ได้ ส่วนอีกจานหนึ่งก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เข้าใจทำดีจัดสวยงามมากสุดท้ายนั้นเค้กพิเศษ
สุด
Happy Anniversary สำหรับพวกเรา และในปีนี้ Savelberg เขาก็ได้ Michelin star 1ดวงแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ